ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรกิติภพ วงโพธิพันธ์ และกัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดร.สิริกุล วิสุทธิเมธางกูล เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจ รับพรพระกันนะ แล้วเราก็เอาใจจดที่ศูนย์กลางกาย ระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ ทั้งบุญที่เราได้ปฏิบัติธรรมทำภาวนาทำใจหยุดทำใจนิ่ง และบุญที่เราได้ตั้งใจถวายสังฆทาน ตลอดจนกระทั่งบุญทั้งหลายที่เราได้ทำบุญเมื่อเรานึกถึงที่ศูนย์กลางกายก็จะมารวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต เพราะนั้นเราก็เอาใจจดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย จดอยู่ที่ดวงบุญใสบริสุทธิ์ พร้อมกันนี้เราก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ของเรา โดยเฉพาะยิ่งคุณครูไม่ใหญ่ นึกด้วยใจกตัญญูบูชา ขอให้ท่านไม่มีโรคไม่มีภัย นี้มีแต่ความผาสุกเป็นนิรันดร์ สำหรับพวกเรานั้น ดวงบุญนี้ก็จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จทั้งมวล เพราะนั้นให้เรานึกถึงญาติสนิทมิตรสหายของเรากันทุกคน ทั้งบุพการี ให้รวมกันมาไว้ที่ดวงบุญใสบริสุทธิ์ สิ่งที่เราได้ตั้งใจทำเพื่อความผาสุกก็จะได้ถึงกับท่านด้วย ทุกๆคน พร้อมกันนี้ก็ให้นึกถึงโครงงานต่างๆที่เราจะได้ทำ นึกถึงโครงงานเหล่านั้นอยู่ที่กลางดวงบุญนี่แหละ และบุญนี้จะ บันดาลให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นทุกโครงการ จดใจนิ่งๆทำใจใสๆจดใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายจดอยู่ที่ดวงบุญใสบริสุทธิ์ขณะรับพรพระกันนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิ
วิวั จันตุสัพพะโรโค
วินาศ
สตุมาเตภวัตวันตราย
โย
สุขี ทีคายุโกภวสัมปิ
ติโย
วิวัจันตุสัพพะโร
โค
วินัสตุมาเต
ภวัตวัน
ตรายโย สุขีที
คา
ยุโกภวสัมพิติโย วิวัจัน
ตุสัพ
ปะโรโค วินัสตุมาเต
ภวัต
วันตรายโย สุขีที
คา
ยุโกภวะอภิวาทนาสิ
ริส
เนจังมุตาปจาย
โน
จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมา
นุภา
เว นัสสัพพสังฆา
นุภา
เว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง สังฆรัตนังเตนังรัตนานัง นุภาเว นะจตุราสีติสหัส
สธรร
มาคันธานุภาเว นะปิตกา
ตยา
นุภาเวนะชินสาวกา
นุภา
เว นะสัพเพเต
โร
คาสัพเพเต พยาสัพเพ เต
อันต
รายาสัพเพเต อุปัต
ทวา
สัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคลา
เวนัส
สันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏ
โก
ยสวัฏโกภลวัฏโกวันน
วัน
ทโกสุขวัฏโก โหตุสัม
พันธัน
ทุกขโรคาพยาเว รา
โส
กาสายตุจุปัตตวาอเนกา ตรายาปิวินัสสันตุ
จเต
ชสาชยสิทธิทนังลาภัง
โส ทิ
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะพวง
คังโอติจยสวาสตวัน
สา
จะอายุจะชีวสิท
ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัม
พระพุทธานุภา
เว
นะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โส
ติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัม
พสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนระโสยถา ดุจจันในดิถีที่15คือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ